สปีชีส์จากเรื่อง Wednesday ครับไปดูของเขามีอะไรกันบ้างสปีชีส์แรกครับ Preserve Head ครับก็คือหัวที่ถูกเก็บไว้ในโหลนั่นเองในเรื่องครับหัวที่เราเห็นก็คือศาสตราจารย์โอลอฟครับครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ของ Nevermore หัวครับจะถูกเก็บไว้ในโหลครับเป็นหัวที่ขยับเขยื้อนได้แล้วก็พูดได้ในเรื่องครับยังไม่เฉลยว่าส่วนล่างของศาสตราจารย์โอลอฟเนี่ยไปอยู่ที่ไหนและเขากลายมาเป็น Preserve Head ได้ยังไงและก็ยังไม่เห็นครับว่าเขาเนี่ยมีความสามารถพิเศษอื่นๆหรือเปล่าสปีชีส์ที่2ครับซอมบี้ในเรื่องครับพักสลีย์บังเอิญไปปลุกร่างของนักเรียนของ Nevermore ที่เป็นตำนานแล้วก็ตุยไปนานแล้วให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ครับกลายมาเป็นซอมบี้พักสลีย์ครับตั้งชื่อซอมบี้ตัวนี้ว่าสเลิร์ฟครับพลังกระแสไฟฟ้าของพักสลีย์ครับไปปลุกให้หัวใจของซอมบี้ตัวนี้ครับกลับมาเต้นอีกครั้งทำให้เขาครับกลับลุกขึ้นมาปั่นป่วน Nevermore อีกครั้งครับสปีชีส์ที่3ครับพวก Pyrokinetic ครับอาจารย์ใหญ่อย่างแบร์รี่ดอทครับมีความสามารถในการเล่นแร่แปรไฟครับมีพลังเสกไฟออกมาได้สปีชีส์ที่4ครับ Vanishers พวกเขาครับสามารถล่องหนได้และพวกเขาก็ยังสามารถจับต้องสิ่งของให้สิ่งของพวกนั้นล่องหนได้เหมือนกันพลังล่องหนของพวกเขาครับสามารถล่องหนตัวเองเฉพาะส่วนได้อย่างที่เราเห็นในเรื่องครับแอกเนสครับล่องหนทั้งตัวให้เห็นแค่มือครับสปีชีส์ที่5ครับดาวินชีดาวินชีครับเป็นพวกที่มีความคิดสร้างสรรค์ถ้าพวกเขารวมกลุ่มกันครับก็จะสามารถสร้างสิ่งที่น่าอัศจรรย์ขึ้นมาได้อย่างที่เราจะเห็นในฉากหนึ่งครับที่พวกเขาเนี่ยเอาไม้มารวมกันกลายเป็นนกไม้ขนาดยักษ์ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาจะถูกสอนให้มีความคิดสร้างสรรค์ไม่ก็มีความคิดสร้างสรรค์เองตามธรรมชาติซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับทำให้พวกเขาเนี่ยมีความเป็นศิลปินในตัวเองเหมือนกับดาวินชีครับสปีชีส์ที่6ครับเอเวียนเอเวียนครับจะมีความสามารถในการควบคุมนกครับสามารถทำให้นกครับทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการได้ถึงขนาดควบคุมให้นกครับ kill คนได้ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดติดตามช่อง JAY RECOMMENDS นะครับ